สำนักงานประกันสังคม เพิ่มช่องทางการจ่ายสิทธิประโยชน์เงินทดแทนแก่ลูกจ้างหรือผู้มีสิทธิ์ผ่านบริการพร้อมเพย์ สำนักงานประกันสังคม เพิ่มช่องทางการจ่ายสิทธิประโยชน์กองทุนเงินทดแทน ค่ารักษาพยาบาล ค่าทำศพ คลอดบุตร ทุพพลภาพ และว่างงาน ผ่านบริการพร้อมเพย์ กรณีจ่ายเงินทดแทนให้แก่ลูกจ้างหรือผู้มีสิทธิ์ เพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้มีสิทธิ์สามารถเข้าถึงบริการรับเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างสะดวก รวดเร็ว โปร่งใส ลดความผิดพลาด โดยไม่ต้องยื่นสำเนาหน้าบัญชีเงินฝากธนาคารกับสำนักงานประกันสังคมในการขอรับประโยชน์ทดแทนดังกล่าว ลูกจ้างหรือผู้มีสิทธิ์สามารถลงทะเบียนพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน กับธนาคารที่เปิดบัญชีไว้ได้ทุกธนาคาร โดยสำนักงานประกันสังคมเริ่มให้บริการจ่ายประโยชน์ทดแทนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ขณะเดียวกันยังสามารถติดต่อขอรับเงินทดแทนได้ที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ทั้ง สิบสอง แห่ง จังหวัด สาขา ทั่วประเทศ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่าน และอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารหรือสาระความรู้ที่จะนำมาแจ้งให้แก่ทุกท่านทราบกันต่อไปนะครับ ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ